วันนี้จะคุยกันถึงเรื่องว่าบริษัทโอนย้ายพนักงานไปทำงานหน้าที่อื่นที่ต่างจากตกลงไว้ในสัญญาจ้างเนี่ยทำได้ด้วยเหรอ เรามาติดตามกันครับ หากนายจ้างเปลี่ยนงานให้พนักงาน โดยการโอนย้ายไปทำงานที่อื่น เปลี่ยนชื่อตำแหน่ง job description ต่างออกไป ไม่ใช่งานตามที่ตกลงว่าจ้างกันในสัญญาจ้างมาเนี่ย โดยไม่ได้ลดเงินเดือนนะครับ ไม่ได้ลดสิทธิประโยชน์ที่ได้รับ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่พบเห็นกันได้ทั่วไปนะครับ ตามความจำเป็นของนายจ้างแหละ บางทีสถานการณ์ทางธุรกิจมันมีเหตุที่ต้องปรับเปลี่ยนหน้าที่งาน เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลง เพื่อการควบคุมต้นทุน หรือเพื่อเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ ฝั่งนายจ้างเองก็ต้องรู้จักที่จะปฏิบัติกับลูกจ้างอย่างเป็นธรรมนะครับ แล้วก็ฝั่งลูกจ้างเองก็ต้องเห็นอกเห็นใจ พอเข้าใจสภาวะความจำเป็นของนายจ้างกันสักนิดนึงนะครับ หากนายจ้างไม่กลั่นแกล้งเนี่ย เราก็ดูด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง เอาล่ะครับ ประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าท่านลองสังเกตให้ดีนะ โดยปกติแล้วในสัญญาจ้างเนี่ยมักจะพูดถึงหรือมีข้อความระบุไว้ว่านายจ้างสามารถหรือชอบที่จะโอนย้ายพนักงานไปทำหน้าที่อื่น ตามความจำเป็นในการประกอบธุรกิจ กรณีแบบนี้ถือว่านายจ้างมีสิทธิ์โดยชอบธรรมตามกฎหมายนะที่จะโอนย้ายท่านไปทำงานในหน้าที่อื่น เพราะนั่นคือข้อตกลงในสัญญาจ้างที่กำหนดไว้ให้สิทธิ์ให้อำนาจของฝั่งนายจ้างสามารถทำได้ แต่อย่างไรก็ตามแต่ครับในเชิงการบริหารเนี่ย การที่เอาคนหนึ่งหรือย้ายพนักงานคนหนึ่งเนี่ยไปทำงานอื่นซึ่งเขาไม่ถนัดมันย่อมทำให้เขาเกิดความเครียดและนายจ้างเองเนี่ยก็อาจจะได้รับผลกระทบกลับมาตรงที่ได้ผลงานไม่เป็นไปตามเป้าแน่นอนฮะคือคนมันไม่มีประสบการณ์เนี่ยมันไม่เคยทำงานลักษณะแบบนั้นมาก่อน ดังนั้นการที่จะย้ายใครสักคนหนึ่งไปทำงานอื่นที่เขาไม่ถนัดเนี่ยเป็นสิ่งที่นายจ้างมักจะคิดกันอยู่เสมอเพียงแต่หลายๆกรณีที่มักจะเกิดขึ้นเป็นปัญหาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่นายจ้างอ่ะมีเจตนาที่อาจจะนะอาจจะอยากกลั่นแกล้งลูกจ้างอ่ะหรือสร้างสภาพการสร้างสภาวะที่กดดันให้ลูกจ้างลาออกไปแบบนี้กฎหมายแรงงานก็จึงต้องมีข้อความแบบนี้บัญญัติไว้คุ้มครองสิทธิคุ้มครองประโยชน์ของลูกจ้างกันสักนิดหนึ่ง อย่างไรก็ตามแต่หากปรากฏว่าสัญญาไม่ได้พูดเรื่องของการโอนย้ายไว้เลย หรือแม้สัญญาจะระบุไว้ว่าห้ามนายจ้างโอนย้ายไม่ว่ากรณีใดซึ่งมักจะไม่ค่อยมีแหละนะฮะ กรณีแบบนี้นายจ้างจะโอนย้ายงานพนักงานได้ก็ต่อเมื่อเขายินยอมอะฮะ เพราะมันเป็นการเปลี่ยนสภาพการจ้างถูกไหมครับ หากพนักงานไม่ย้ายก็เห็นทีต้องบริหารจัดการ ในวิธีการอย่างอื่นนะครับ เช่นอาจจะท้ายที่สุดเนี่ยต้องจ่ายค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมออกไปนะครับ หรือว่าจ่ายค่าชดเชยบวกตามเข้าไปด้วย หรือจะเจรจากันให้เงินช่วยเหลือกันนะครับ ให้พนักงานลาออกไปแบบจบกันสวยๆ อันนี้ก็สุดแท้แต่จะใช้วิธีการอย่างไร เพื่อรักษาบรรยากาศของการทำงานด้วยกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ อย่าลืมนะครับว่าการที่เราจัดการกับพนักงานคนหนึ่งเนี่ย ที่แม้จะมีผลงานไม่ดีก็ตามแต่ให้โอกาสในการปรับปรุงผลงานโน่นนี่นั่นมาแล้ว มันก็ยังพิจารณาให้ละเอียดรอบคอบกันสักนิดนึงนะครับ หากเราต้องการจะโอนย้าย คนหนึ่งไปทำงานใหม่ ซึ่งเขาไม่มีทักษะหรือประสบการณ์เนี่ยหรือเขาไม่เคยทำมาก่อนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องน่าคิดมากๆ เพราะสิ่งที่สำคัญคือ เวลาที่เราโอนย้ายเนี่ยเราต้องการผลงานของคนทำงานหลังจากโอนย้ายแน่นอน จึงเป็นเรื่องจำเป็นมากที่จะต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะโอนย้าย มีการทบทวนดูว่าทักษะความสามารถของพนักงานที่มีอยู่ณปัจจุบันเนี่ยมันสอดคล้องหรือไม่กับหน่วยงานใหม่หรือลักษณะงานใหม่ที่ต้องโอนย้ายไปนะครับ ซึ่งนั่นเป็นเรื่องของระบบของการโอนย้ายพนักงานหรือ employee transfer นะครับ ซึ่งต้องออกแบบหรือคิดกันให้ดีเลยทีเดียวนะ และแน่นอนครับเป็นบทบาทที่สำคัญของคนที่ทำงาน เอช อาร์ และ คนที่เป็นหัวหน้างานที่ต้องช่วยกันคิดอ่านทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือหลายอย่างให้มันสอดคล้องหรือไม่ขัดกับกฎหมายเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีงามที่สุด